Both local San Francisco papers are investing a lot of money to try and get a service just like that started. Science editor Steve Newman reports on one person already using the brand new system.
มีการ แนะนำให้ใช้ จากคุณหมอกว่า พันท่านเลยนะคือเยอะ มากสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับนุกนะคะ ตามหัวข้อคลิปเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ก่อนหน้านี้ได้ไลฟ์อินสตาแกรมไปแล้วก็ทุกคนเห็นว่าหน้าใสมาก ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ทุกคนรู้ไปหมดเลยว่าเฮ้ยช่วงนี้ผิวหน้าดีมากนะ เพราะว่าลองใช้สกินแคร์ตัวหนึ่งนะคะ เป็นเวลา เจ็ด วันต่อกันโดยที่ไม่ใช้ตัวอื่นแบบเลยนะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงสกินแคร์ตัวนี้กันว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยจะขอบอกปัญหาผิวก่อนนุกก็จะมีพวกรอยดำเล็กๆนะคะ เป็นรอยดำจากเออสิวบางทีแบบเป็นประจำเดือนหรือว่าแบบใส่แมสแล้วก็มีแบบสิวผดสิวอุดตันที่แบบทำให้เกิดรอยขึ้นมานะคะ มีบ้างแล้วก็มีริ้วรอยเล็ก ๆ เกิดจากการนอนที่เยอะเกินไปนะคะถ้าเกิดใครอยู่บ้านอย่านอนเยอะนะคะทำให้หน้าเหี่ยวได้นะคะ วันนี้เนี่ยคือที่เราจะมารีวิวเนี่ยเพราะว่านุกใช้ครบแล้วทั้ง เจ็ด วันนะคะวันที่นั่งอัดคลิปอยู่นี่น่าจะแบบเกินมาแล้วอาทิตย์กว่าๆนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาทำรีวิวให้ดูกับน้องคนนี้นะคะ เป็นน้อง ProX by Olay หน้าตาของเขานะคะ ก็จะเป็นขวด dropper แบบนี้เลย แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อ essence นะคะ ที่แบบเป็น essence แบบเซรั่มคือสามารถทาได้แล้วก็เกลี่ยง่ายซึมไวบางเบานะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยว่าเพราะว่า texture เขาเนี่ยมันไม่หนักนะ ทุกคนน่าจะชอบถ้าเกิดว่าใครแบบเฮ้ยหน้าไม่ค่อยชุ่มชื้นเนี่ยจะแบบทำให้ริ้วรอยมันหายไปหรือว่าจุดด่างดำมันจางลงนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งคือหน้าใสกิ้ง ซึ่งก่อนที่เราจะใช้เองนะคะหนูก็ได้มีการหาข้อมูลมาแล้วประมาณนึงแหละว่าเฮ้ยทำไมตัวนี้เนี่ยเขาถึงแบบแนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่าเขาเนี่ยได้รับการคิดค้นนะคะ แล้วก็มีการแนะนำให้ใช้จากคุณหมอกว่าพันท่านเลยนะ คือเยอะมากมากๆนะเอาจริงๆแล้วอะที่คุณหมอเขากล้าแนะนำเนี่ยก็คือในตัว ProX นะคะเขามีส่วนผสมชื่อว่า Saccharina Gly N Complex นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นการผสมผสานกันของสารสกัดที่แพทย์ผิวหนังเนี่ยแนะนำมาว่ามันจะช่วยต่อต้านเมลานินนะคะ ที่อยู่ภายในไม่ให้แบบเหมือนผุดออกมาข้างนอก นึกออกปะว่าพอมันสร้างข้างในแล้วมันก็จะมาโชว์ข้างนอกใช่ไหมเขาก็จะช่วยต่อต้านกระบวนการนั้นนะคะ คือจะช่วยทำให้เมลานินอันนั้นอะที่เป็นแบบเม็ดสีที่มันเข้มอะไม่ถูกแบบส่งออกมาข้างนอกนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่แจ่มว้าวอยู่ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นสาเหตุของจุดด่างดำบนชั้นผิวของเรา นึกออกใช่ปะ เก่งมาก ซึ่ง ProX by Olay นะคะ เขาจะช่วยเข้าไปทำงานต่อต้านจุดด่างดำสะสมตั้งแต่ต้นเหตุเลย คือมันเห็นผลตั้งแต่วันแรกที่เราใช้เลยว่า เฮ้ยวันแรกที่เราใช้คือผิวหน้าแบบดูใสขึ้นเลย ตื่นเช้ามาวันรุ่งขึ้นคือผิวแบบเนียน แล้วก็จุดด่างดำดูจางลง อันนี้คือแบบเรื่องจริง ซึ่งเหมือนเขาก็จะทำงานเป็น สาม step นะคะ อย่างแรกนะคะ ที่เขาสามารถทำได้เนี่ยก็คือ หนึ่ง เลยคือลดเรื่องจุดด่างดำสองก็คือช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็สามเนี่ยช่วยลดผิวหมองคล้ำนั่นเองนะ แต่ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวแบบเบาๆด้วยนะอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่มีสีนะคะ แล้วเขาก็ไม่มีน้ำหอม ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยแพ้ส่วนผสมที่แบบเป็นสีเป็นน้ำหอมอะไรเงี้ย ตัวนี้คือใช้ได้แล้วก็แบบมั่นใจได้เลยว่า มันไม่มีกลิ่นจริงๆนะ คือใช้แล้วก็คือโอเคมากๆ feeling good ค่ะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยคืออยากให้ทุกคนลองมาก เพราะว่าเขาได้รับการรับรองจากแพทย์ผิวหนังกว่าพันคนเลย คือพันคนเยอะมากๆนะคะ ไปลองดูกันได้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองดูผลกันนะคะ ที่นุกแบบเก็บภาพวิดีโอมาให้ทุกคนดูกันว่า เฮ้ย ในการลองใช้ของนุกเนี่ยวันแรกวันที่ ห้า วันที่ เจ็ดเนี่ยนุกมี feeling ยังไงบ้างกับการใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ผิวของเราเนี่ยมันดูดีขึ้นยังไงบ้าง
Prayers for With caution. Still believing what I can't see. Cup of O J for concentration with my main squeeze. Some people you just can't please. Man. Look. I live in a nonsense.
ทามาห้าวันแล้วค่ะ นี่เห็นปะ คือรอยตรงที่ตรงคางอะ่ะ มันจางลงมาก โอเค จากการทาแบบเดี่ยวๆ เพียวๆ เจ็ด วันเนี่ย เอาจริงๆ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยทำให้จุดด่างดำของเราอะจางลงไวมาก ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย เราจะรู้สึกว่าแบบหน้ามันใสขึ้นเลย ส่วนของราคาเนี่ย ขวดเนี้ยก็คือราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านบูธแล้วก็วัตสันได้เลยนะ อย่างที่นุกบอกเลยว่าเจ้าตัว ProX by Olay นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะ คือทาได้แบบเรื่อยๆ เปื่อยๆ เลยนะคะ แล้วก็คือเขาช่วยลดจุดด่างดำได้ไวจริงๆนะ การันตีจากแพทย์ผิวหนังกว่าพันคนเลยนะ แล้วก็ทำให้จุดด่างดำแบบจางลงไวมากๆจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าใครอ่ะอยากหาแบบลดรอยอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็คือใช้ดีค่ะ แพทย์แนะนำ แล้วนุกก็แนะนำให้ใช้นะคะ ทุกคนไปลองดูกันได้ วันนี้นุกไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ารู้แล้วเราจะตอบนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
Fly to the moon.